สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาซ่อมเครื่องซักผ้า2ถังนะครับเป็นของ TCL นะครับอาการไม่ปั่นแห้งนะครับเพราะว่านาฬิกาปั่นแห้ง แตกนะครับหรือเสียหายนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับเพื่อนก็สามารถถอดออกมาเปลี่ยนเองได้นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด3ตัวนะครับนี่ครับ จะมีตัวนี้เนาะแล้วก็ อีก2ตัวด้านข้างครับตัวนี้ก็สามารถงัดขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้อง ตบข้างๆนะครับงัดขึ้น นะครับก่อนจะเปิดขึ้นนะครับเพื่อนต้องถอดสายดึงน้ำทิ้งออกก่อนนะครับไม่งั้นจะติดนะครับมันอยู่ด้านหลังสุดนะครับ งั้นดึงไม่ขึ้นนะครับมันติดสายน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับนี่ต้องถอดออกก่อนนะครับเพื่อนครับ นะครับ มันจะมี ตัวเกาะไว้นะครับแล้วก็พอเราดึงสายน้ำทิ้งออกเราถึงจะเปิดฝาด้านบนได้นะครับ แล้วทีนี้พอเปิดนี่ครับตัวนี้เนาะ ออกไม่ยากนะครับตัวนี้ต้องหมุนมาตำแหน่งอันนี้ก่อนนะครับหมุนมาตำแหน่งธรรมดาก่อนนะครับมันจะมีหมุนดึงกับหมุนปล่อยต้องหมุนปล่อยก่อนเนาะ หมุนปล่อยเสร็จแล้วก็ค่อย มาเอาตัวเกาะนี้ออกนะครับ นี่ครับ พอออกเสร็จนะครับมันก็จะ เป็นด้านบนเนาะด้านบนก็จะมีน็อต2ตัวนะครับที่ นี่ครับ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนั้นนะมันจะดึงไม่ออกนะตำแหน่งเปิดไว้นะ ครับเสร็จแล้วเราก็มาเอาตัวนี้ออกนะครับเป็นนาฬิกาปั่นแห้งนะครับตัวนี้ซื้อใน Lazada นะครับ100 กว่าบาทนะครับ ตัวท้ายสุดนี้เนาะมันหักไปนะครับเริ่มแตกไป แล้วก็สามารถเอาน็อตของตัวนี้ออกได้นะครับพอออกเสร็จนะครับเราก็ไปสั่งใน Lazada มาเลยนะครับ ตัวละ100 กว่าบาทครับพร้อมค่าส่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับเราก็ดึงหัวจุกออกก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตออกแล้วก็ดึงสายมามันมี2เส้นนะครับสายไฟครับเราตัดออกสามารถต่อสายไฟได้นะครับ เส้นไหนก็มาเรียบร้อยครับนี่ นะครับนาฬิกาปั่นแห้งครับอันนี้ก็ของเก่าเนาะเสียนะครับ ระยะต้องเท่ากันนะครับเพื่อนเวลาซื้อนะ ระยะนี้มัน60 65นะเซนนะ น่าจะใช่ ไม่ใช่65นะ นี่ครับ รูน็อตเท่ากันก็โอเคครับใช้ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยครับง่ายๆนะครับเพื่อนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถประกอบใส่ในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ จะมีสายไฟแค่2เส้นนะครับต่อสลับข้างได้นะครับอันนี้ไม่ช็อตนะครับ ต่อเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับสายไฟก็เอาสายเดิมที่เราตัดออกอันที่แล้วเนาะ ครับผมก็สำหรับเคสนี้ไม่น่ายากนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ต่อสายแล้วก็พันสายไฟเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มาทดสอบดูนะครับว่า มันหมุนปกติหรือเปล่านะครับ ก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สายดึงน้ำทิ้งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาเพื่อนๆครับ ปรากฏว่าไม่หมุนนะครับ เหมือนจะมีอะไรติดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นานนะครับ ถ้าสาเหตุเราใส่นาฬิกาเสร็จมันไม่หมุนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นานมันผืดนะครับ เราต้องใช้มือช่วยหมุนก่อนนะครับ เพราะให้สนิมมันออกก่อนนะครับ ใช้มือช่วยหมุนที่ถังปั่นแห้งนะเพื่อนๆนะ หมุนให้มันลงตัวก่อนนะครับ หมุนให้มันได้ตัวหมุนมาทางซ้ายนะเพื่อนๆนะนี่ครับ หมุนก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ก็การนี้ก็เป็นที่ถังปั่นแห้งมันฝืดนะครับ เราใช้มือหมุนช่วยนะครับ คลิปนี้ก็นำฝากเพื่อนถ้ามีประโยชน์กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จุงกะสวัสดีครับ